行くぞ。
お前はもう死んでいる。何？
สำหรับใครที่ยังไม่รู้จักกลุ่มซื้อขายแลกเปลี่ยนเกม One Piece Bounty Rush นะครับผมผมแนะนำนี่เลยครับ กลุ่มแอดเอกนะครับผมมีสมาชิกถึง หนึ่งแสน คนเลยนะครับผมต้องการซื้อขาย ไอ ดี หรือ ไอ ดี ดองเพชรติดต่อแอดมินเอกพัฒน์ชูจิตได้เลยนะผมรับรองปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะผมลิงก์อยู่ใต้ description นะครับผมมีทั้งระบบ iOS และ Android เอาเลยครับผมมาอยู่กับตัวละครโซโลกันบ้างนะครับผมมาดูกันว่าใน meta เนี้ยโซโลสามารถรับมือกับตัวละครเหล่าสีฟ้าได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะฮะใน meta ปัจจุบันนะผมซึ่งบอกเลยว่าก็มีความยากลำบากนิดนึงนะฮะตัวละครอย่างยามาโตะเนี่ยถ้าเราไปตีโดนเกาะแบบผิดวิธีเนี่ยเราก็จะตายเองนะผมเพราะฉะนั้นต้องกดค้างเพื่อตีนะผมเห็นไหมว่าเราจะไม่ติดสถานะนะผมมันก็คือวิธีการที่จะทำลายเกาะยามาโตะโดยที่เราไม่เจ็บตัวนั่นเองนะฮะกดตีค้างไปเรื่อยๆฮะจนกว่าเกาะจะหมดนะผมหรือว่าใช้ท่าหนึ่งไปนะฮะถ้าเกาะหมดแล้วก็โซยเลยครับผมใส่แหลกไม่ยั้งนะผมไม่ต้องมาตั้งตีกดค้างแล้วก็ปั่นหัวอ้าวมันตายก่อนนะฮะก็ถือว่าเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะผมในการรับมือกับยามาโตะนะผมผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงการโจมตีแบบกดค้างเนี่ยมันถึงไม่โดนสถานะของยามาโตะนะฮะมันเลยกลายเป็นวิธีในการที่โซโลจะรับมือกับยามาโตะได้นะผมเพราะว่าถ้ายามาโตะมีเกาะอุ้ยโดนได้ไงเนี่ยถ้ายามาโตะมีเกาะเนี่ยเราค่อนข้างจะลำบากกับยามาโตะมากๆเลยนะฮะยิ่งโจมตีปกติธรรมดาใส่เข้าไปเนี่ยเหมือนเราจะโดนคืนเป็นสองเท่าเลยนะผมปาดไปก่อนเอาไม่ทันนึกว่าจะบินอ้าวสวยครับผมขอบคุณครับเดี๋ยวผมเล่นให้ผมเล่นให้ครับบุ๊กเออตัดรถเกาะไปฮะลุกขึ้นมาเพื่อนลุกขึ้นมาเอาโดดไปแล้วโอ้โหคิดรอคิดรอมาเล่นกันหน่อยอืมกดท่านี้เรากดท่าสองแล้วก็ล็อกเป้าคิดรอแล้วก็ปั่นคอไปเลยแล้วกันเออล็อกเป้าไปหาคิดรอได้นะผมท่าสองช้าของโซโลนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปาดหนึ่งที โอ้โหเขาหลบได้นะครับผมเดี๋ยวอย่าเพิ่งเปลี่ยนร่างโอ้เปลี่ยนร่างเป็นคิดแล้วก็ตัดเกาะไปก่อนเลยละกันนะครับผมลุกขึ้นมามาดิอย่าดึงนะอย่าดึงโอ้โหดึงหน้าด้านๆไม่สนหรอกเราตีแรงอยู่เออก็โดนเข้าไปสิครับผมติดบูทด้วยอย่างนั้นเหรอตัดเลือดอยู่นะครับไม่เลือดไม่เด้งนะบอกเลย เดี๋ยวตายไปอีกหนึ่งครับผมแล้วก็รอคิงเออแตกไปอีกหนึ่งตัวไล่เก็บสายวิ่งให้หมดแล้วก็บิ๊กมัมอีกหนึ่งตัวโอ้โหตายสามตัวต่อเนื่องเลยนะผมจังหวะติด boost แบบนี้ damage ของเราก็หยุดไม่อยู่เหมือนกันนะฮะดึงไปเลยครับผมเดี๋ยวผมไปกันธงอื่นแทนนะฮะ โอเคมาบิ๊กมัมลุกขึ้นมาปาดเอ้ยหลบมาก่อนละกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยต้องปั่นต้องปั่นหลบไม่งั้นโดนชะงักนะผมออกมาก่อนนะฮะใช้ท่าสองเปลี่ยนธาตุแล้วก็หลบออกมาเราไม่ต้องกังวลเพราะว่าไม่มีแชงนะผมปาดเกาะเหมือนเดิมนะฮะกดค้างเอ้ยมันเป็นปาดคิดรอเดี๋ยวเดี๋ยวกดค้างกดค้างเออเกาะไม่มีใช่ไหมแล้วก็พุ่งผ่านอ้าวมันเพิ่งตื่นมันเพิ่งลุกขึ้นมาว่ะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแฟรงกี้งั้นก็ปั่นคอไปก่อนละกันแตกไปซะเดี๋ยวยามาโตะอย่าเพิ่งเอาตัดไม่โดนตัดเกาะตัดเกาะเออเกาะแตกแล้วก็ลด def ไปอีกหนึ่งทีแล้วก็ perfect dodge มาหนึ่งทีลดลดอีกรอบหนึ่งเพื่อความมั่นใจจะมีท่าสองอยู่ไหมแล้วก็ชาร์จท่าสองปั่นคอขาดไปดิครับผมยามาโตะก็ยามาโตะเหอะคือถ้าเกิดว่าไม่มีเกาะก็สู้อุ้ยมันเล่นทีเผลอถ้าไม่มีเกาะก็สู้เราไม่ได้นะฮะคือโซโลบอกเลยว่าใน meta เนี้ยก็ยังถือว่าเล่นได้อยู่นะผมมันแค่อาจจะลำบากขึ้นนิดหน่อยนะผมไปเจอตัวละครอย่างคิดรออย่างเงี้ยอาจจะตีไม่ค่อยเข้าบ้างนะฮะต้องอาศัยตอนเปลี่ยนสีเอาเท่านั้นเอ้ยโดนถีบอีกแล้วเฮ้ยเหลือสิบวิเพื่อนกัดมันกัดมันเออสวยมากครับคิดรออย่าให้ตัวรอตัวนั้นเข้าธงได้นะเดี๋ยวมันดึงหน้าด้านอย่าอย่า knockback มันออกไปแล้วก็ปั่นคอไปเลยกันไว้กันไว้ครับสาม สอง หนึ่งไปจบเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเกมแรกนะฮะ
格下のお前がいなくて俺一人で片付けられる。俺の攻撃が一番効いてただろ。格下は下がってろ。俺の戦いを
มาอยู่กับเกมที่สองกันบ้างนะผมก็บอกได้เลยนะว่าตอนนี้โซโลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากพอสมควรมากขึ้นกว่าเดิมนะผมแต่ว่ายังไม่ตก meta แน่นอนนะผมตราบใดที่ยังมีแชงค์ film red อยู่ในเกมนี้นะผมหรือว่ายังมีคนหยิบแชงค์ film red มาเล่นเนี่ยก็คือยังไงก็ต้องมีโซโลมานะฮะเพราะว่าเป็นตัวละครที่สามารถรับมือกับแชงค์ได้ดีสุดๆแล้วนะผมไม่มีตัวอะไรดีไปกว่านี้แล้วนะฮะและส่วนในของ meta สีฟ้านะผมตอนนี้นะฮะโซโลถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นสีเขียวได้ก็สามารถรับมือกับตัวละครเหล่านั้นได้เช่นกันนะฮะนอกเสียจากจะเจอตัวละครที่มันทำสถานะนะผมอย่าให้ดึงนะเว้ยบิ๊กมัมเดี๋ยวคิดรออย่าเพิ่งอย่ามาดึงนะโอ้ยโดนอะไรวะเนี่ยโหบิ๊กมัมดึงธงไม่สนใจใครอ้าวคิดรอพลาด skill พลาดแล้วก็ชาร์จรอเปลี่ยนสีปุ๊บหมุนเลยครับผมถ้าเกิดว่าเราเปลี่ยนสีปุ๊บให้รีบหมุนเลยนะฮะมันจะทำ damage แรงมากๆเลยนะผมก่อนที่เขาจะ perfect dodge ได้นะฮะแต่ดันโดนขัดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนแล้วเพื่อนอย่า เราต้องกันธงกลางโอ้โหธงกลางนี่นัวจัดเลยเดี๋ยวเตรียมเปลี่ยนสีอีกรอบได้ไหมเปลี่ยนสีอีกรอบแล้วก็ปั่นต่อครับผมบิ๊กมัมตีโดนเราพอดีนะฮะโหอยู่ในดงศัตรูไม่ไหวนะเอ้ยคิดรอเมื่อกี้เกือบโดนบีบหัวนะผมไม่งั้นน่าจะแตกอยู่นะฮะเดี๋ยวคิดรอขอปั่นอีกสักรอบเออปั่นไปสามรอบกว่าจะตายนะผมต่อไปก็บิ๊กมัมครับเจอวิชาสามดาบปิดงานเข้าไปผมคอขาดไปเป็นที่เรียบร้อยค่อยๆปั่นเอาเหลือกราฟตัวเดียวดึงเลยเพื่อนผมผมขัดเอ้ยขัดกราฟหน่อยขัดกราฟหน่อยเฮ้ยมันไม่ตายวะมันหลบได้งั้นเหรอตีมาไปเออดึงเลยครับดึงเลย โหกว่าจะล้างหมด โหเดือดจัดเลยตรงกลางโดนเต็มเลยหลบไม่ได้บ้าจริงเชียวขอรอ cooldown แป๊บหนึ่งแล้วค่อยลงไปเล่นใหม่นะฮะ ตัวอะไรโอ้บิ๊กมัมดึงธงเหรอ เออโอ้ไม่ทัน <laughs> โอ้ออกท่าไปแล้วนะครับผมเขาล้มก่อนนั่นเองนะฮะขอปั่นบ้างเออเต็มเต็มคอขาดไปดิแชง เรียบร้อยฮะเอ้ย เดี๋ยวนะ โอ้โหโดนอะไรครับเนี่ยลูกไฟมันเพิ่งลอยมานะเพื่อน เดี๋ยวกลับมาใหม่นะผมแย่แล้วไงแย่แล้วไงตรงกลางกำลังเดือดเลยเราดันมาตายจังหวะอะไรก็ไม่รู้เนี่ยคือผมเห็นแบบลูกไฟมันมาพร้อมกับเราตายพอดีอะไรอย่างเงี้ย ไม่ทันแล้วนะผมมันดอทไม่ได้นะเอาแชงแชง film red เราสู้แชง film red ได้นะผมแต่ว่าต้องใจเย็นๆนะตอนนี้เขาไม่แน่ใจว่าเขามี stack เยอะแค่ไหนนะผมขอปาดไปก่อนเลยอ้าว แชงวิ่งไหมเออขอตัดฮาคิก่อนแล้วก็ตั้งท่าสองสวนเลยครับแล้วก็ปั่นคอสวนกลับมานี่ไงคือเลือดเราเยอะเราไม่ต้องไปกลัวนะผมเราสามารถลด damage ได้เยอะอยู่นะฮะจากท่าสองแชงนะผมเพราะฉะนั้นตั้งสวนไปเลยนอกจากจะเหลือเลือดนิดเดียวนะผมปาดเข้าไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตีเอาเวแล้วไงไปเปลี่ยนสีกดท่าหนึ่งแก้เขินนี่ไง เอามาตะสวนไปดิเรามีท่าหนึ่งในการกันเขินอยู่นะฮะ <laughs> เมื่อกี้คือเหอดอทไปแล้วไงแล้วตีเขาเปลี่ยนสีด้วยไงมันก็ต้องท่าหนึ่งเอามาตัดหลบ damage สิเหลือแค่สิบวิแค่ยื้อไว้โอ้ข้างบนไม่น่าบุกแล้วเราต้องกันธงนะผมขึ้นไปเดี๋ยวตายฟรีครับไม่เอารอเขาลงมาแล้วค่อยเล่นแล้วกันนะผมเอาคิดคิดอ๋อนึกว่าตัวนั้นจะโดดลงมาแต่ดันโดนขัดให้ล้มก่อนลงมาปุ๊บผมก็ตั้งอาชูล่าชักดาบเรียบร้อยก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับเกมที่สองนะฮะ
俺一人で片付ける。俺の攻撃が一番効いてただろ。邪魔しに来たのか。俺の戦いを眺めてろ。
มาอยู่กับเกมสุดท้ายกันบ้างนะผมฝั่งตรงข้ามนี่เป็นแชงสองตัวกับรอสองตัวเลยนะเนี่ยโอ้โหเราจะไหวไหมเนี่ยไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวลองดูนะฮะจุดโฟกัสสำคัญของเราก็คือแชงทั้งสองตัวนะผมว่าฝั่งเราเนี่ยน่าจะสู้แชงค่อนข้างยากนะผมมีเราตัวเดียวนะฮะเพราะฉะนั้น target เรานะผมต้องเล็งที่แชงนะผมคิดเราเนี่ยอาจจะต้องปล่อยก่อนเดี๋ยวขัดได้ไหมขัดสักทีก่อนอืมขัดไม่ทันมันดึงก่อนไปแล้วฮะเดี๋ยวเดี๋ยวรอรอมายืนไอ้ตรงนี้ตีออกไปก่อนแชงสองตัวไม่กล้ามาหาเราเลยอ้าวกดชาร์จไปแล้วหนึ่งคนนะผมอีกคนนึงอีกคนนึงโอ้โหมันไปหาเพื่อนเราต้องเก็บทีละคนนะฮะ ตัด def ไปก่อนดีเออแล้วค่อยเล่นนะผมตัด def แล้วค่อยเล่นนะฮะมาดิโอชาร์จรอชาร์จรอเดี๋ยวเดี๋ยวหลบมาก่อน เออไม่โดน damage ขอปาดท่าหนึ่งส่วนอ้าวเขาก็หลบได้ว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเริ่มแห้งไม่แห้งหรอกไม่แห้งหรอกเขาไม่มีไม่มี stat attack น่าจะเล่นได้นะผมเอาเลือดไปก่อนเลยเดี๋ยวเขาเอาตีเข้าไปครับนี่ perfect dodge ค่ะเอาอีกคนนึงมาหาพอดีเลยก็สวยสิครับผมมาเลยมาเลยค่อยปาดนะผมสับทีละหนึ่งสองหนึ่งสองมาดิมาเอาเอา bug ล้ม bug ล้มไม่เป็นไรเตรียมตั้งเอา dodge แล้วนี่เรียบร้อยโดนตัดคอไปเป็นที่เรียบร้อยผมแชงสองตัวนะฮะโอ้โหคิดสามตัว <laughs> เฮ้ย ชิปเป่งแล้วไงเอ้ยเอ้ยโอ้โหเราไม่เปลี่ยนสีคือตอนนี้เราเป็นสีแดงนะผมเราจะสู้กับคิดค่อนข้างยากนะฮะเพราะว่าโดนยิงแล้วชะงักนะครับผมและโดนไอ้ไคโดอีกไอ้เวนไอ้เวนเอ้ยยาโอ้โหตัดเลือดอย่างนี้เราจบแล้วฮะจบเฮแล้วเออโอ้โหเขาติด boost ด้วยนะผมคือถ้าโดนตัดเลือดคือเราจะมีมีชีวิตที่สองนะฮะขึ้นมาก็คือตายอยู่ดีไม่เป็นไรครับผมเอากลับมาใหม่โอ้โหสถานการณ์ย่ำแย่มากคิดรอมาบุกขนาดนี้สามตัวเฮ้ยเกินไปแล้วเพื่อนโอ้โห โดนไคโดทุบอีกอะไรมันจะทรมานขนาดนี้คือตัวละครโซโลเนี่ยค่อนข้างแพ้ตัดเลือดหนักมากนะผมนี่ไงปาดคิดไปก่อน ขอตั้งอาชูล่าแล้วก็โอ้ยปั่นเข้าไปครับผมไม่รู้โดนใครแต่รู้แต่โดน knockback ออกมานะฮะสีก็ไม่เปลี่ยนด้วยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงโดนเหรอยิงโดนได้ไงเนี่ย อะไรกันครับเนี่ยตัวนั้นมันยิงถึงได้ไงผมอยู่บนบันไดนะเพื่อนมันจะเกินไปหรือเปล่าระยะมันไกลเวอร์ไปปะเนี่ยหรือมัน bug ครับเนี่ยไอตัวนี้ต้องฆ่ามันก่อนแล้วฮะมันเริ่มอันตรายแล้วไงปั่นอาชูล่าเลยมัน dodge เหมือนกันใช่ไหมขอขอเต็มเต็มสูบ ไม่น่าชาร์จเต็มเลยเจ้า def มากเกินไปนะผมคือถ้าเกิดรีบปั่นน่าจะฆ่าได้นะผมเขาดันอมตะสวนนะผมเฮ้ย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 โอ้โห ห้าศูนย์ไหมเนี่ยห้าศูนย์หรือเปล่าเอามันก่อนเอามันก่อนเออสวยครับผม รีบฆ่าให้หมดเดี๋ยวไคโด ปาดคอไปครับผมแตกแล้วก็คิดรอเหลือแค่แกคนเดียวแกไม่รอดแน่เรียบร้อยครับผมคอขาดเออดึงครับดึงครับโอ้คิดรอโคตรเยอะครับผมคิดรอเยอะแล้วเหนื่อยมากนะผมใน meta ปัจจุบันนะเพราะว่าเขาดึงเนี่ยไม่สนใจใครเอาจามองว่ะจามองก็มาเจอกับแชงด้วยมันจะไหวไหมเนี่ยแต่ว่าเราต้องคอยกันธงสองนะมันมียามาโตะมาใช่ปะ เมื่อกี้เห็นว่าแวบน่าจะใช่ใช่จริงด้วยมาเรารับมือยามาโตะได้อยู่นะฮะขอปาดก่อนเลยอ้าวจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับเกมสุดท้ายนะฮะก็ฝากกดไลค์กันนิดนึงนะผมถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์ต่อไปก็สามารถกด subscribe ไว้ได้เลยนะผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับเจอกัน